มีดาวเคราะห์นอกระบบดวงหนึ่งกำลังกินทุกสิ่งรอบตัวด้วยความเร็วเหลือเชื่อ มันกลืนกินสสารมากถึง 6,000 ล้านตันต่อวินาที ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ใช่ไหม แต่นักดาราศาสตร์เพิ่งค้นพบปรากฏการณ์นี้จริงๆ และมันอาจเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับดาวเคราะห์ไปตลอดกาลแต่เดี๋ยวก่อนที่น่าตกใจกว่านั้นคือ เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2568 เว็บไซต์ Bangkok Business รายงานข่าวการค้นพบที่น่าทึ่งจากทีมนักดาราศาสตร์นานาชาติ ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะจักรวาลที่อยู่ห่างจากโลกของเราประมาณ 620 ปีแสงกำลังเติบโตอย่างที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ดาวเคราะห์ดวงนี้มีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดี ดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเราถึง 5-10 เท่าและกำลังกินก๊าซและฝุ่นละอองในอวกาศด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อถึง 6,000 ล้านตันต่อวินาที ลองจินตนาการถึงภูเขาทั้งลูกที่หายวับไปในพริบตา นั่นคือสิ่งที่ดาวเคราะห์ดวงนี้กำลัง ทำอยู่ทุกวินาที การค้นพบนี้ได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร Astrophysical Journal Letters ฉบับวันที่ 10 ตุลาคม 2568 โดยระบุว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ ซึ่งไม่ได้โคจรรอบดาวฤกษ์ใดๆ ได้ทำลายสถิติการเติบโตที่เร็วที่สุดเท่าที่เคยสังเกตได้บนดาวเคราะห์ทุกชนิดไม่ว่าจะมีดาวฤกษ์เป็นศูนย์กลางหรือไม่ก็ตาม และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไป มันอาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาการกำเนิดของดาวเคราะห์ลอยอิสระ exoplanet เหล่านี้ ศาสตราจารย์วิเคิร์ตอันเมนรอส อาบัตนักดาราศาสตร์ จากหอดูดาวปาเลโมในอิตาลีอธิบายว่า นักดาราศาสตร์ค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้เป็นครั้งแรกเมื่อเกือบ 20 ปีก่อน และตั้งชื่อว่า Cha 1109-7626 ตั้งตามตำแหน่งในกลุ่มดาวคามิเลียนในซีกโลกใต้ พวกเขาคาดการณ์ว่าดาวเคราะห์ดวงนี้มีมวลมากกว่าดาวพฤหัสบดี 5-10 เท่าและกำลังสะสมสาร โดยการดึงดูดก๊าซและฝุ่นที่อยู่รอบๆตัวมันเองเหมือนกับเครื่องดูดฝุ่นขนาดยักษ์ย้ายในอวกาศ แต่ทีมของศาสตราจารย์อันเมนรอส อาบัตไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น พวกเขาต้องการศึกษาว่าดาวเคราะห์ดวงนี้วิวัฒนาการมาได้อย่างไร มันอาจจะเคยโคจรรอบดาวฤกษ์เหมือนดาวเคราะห์ทั่วไปแล้วถูกเหวี่ยงออกมาหรืออาจจะก่อตัวขึ้นเองจากกลุ่มก๊าซที่ยุบตัวลงเหมือนกับการกำเนิดของดาวฤกษ์แต่ตรงนี้แหละที่เริ่มมีความขัดแย้ง นักวิทยาศาสตร์ยังถกเถียงกันอยู่ว่าดาวเคราะห์ลอยอิสระเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรกันแน่ ในช่วงต้นปี 2568 นักวิจัยได้ใช้กล้องโทรทรรศน์ขนาดใหญ่มาก VLT ในประเทศชิลีเพื่อศึกษาแสงอัลตราไวโอเลต แสงที่มองเห็นได้และแสงอินฟราเรดที่ปล่อยออกมาจากดาวเคราะห์ Cha 1109-7626 และจานที่ล้อมรอบมัน การสังเกตการในเดือนเมษายน และพฤษภาคมแสดงให้เห็นถึงอัตราการเติบโตที่คาดการไว้แต่สัญญาณแสงในช่วงปลายเดือนมิถุนายนบ่งชี้ว่าดาวเคราะห์ดวงนี้เริ่มกินสสารรอบตัวเร็วขึ้นอย่างมาก และสร้างกระแสสสารตามสนามแม่เหล็กอย่างรวดเร็ว ข้อมูลเพิ่มเติมจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศ VLT และกล้องโทรทรรศน์อวกาศ James Webb James Webb Space Telescope ที่บันทึกในเดือนกรกฎาคม และสิงหาคม ช่วยให้ทีมประเมินได้ว่าดาวเคราะห์ Cha 1109-7626 กำลังสะสมสสารเร็วกว่าเมื่อไม่กี่เดือนก่อนถึง 8 เท่า นอกจากนี้พื้นผิวของดาวเคราะห์ก๊าซและฝุ่นโดยรอบก็ร้อนขึ้นและสว่างขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และยังพบไอน้ำในจานรอบดาวเคราะห์ ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนในการสังเกตการณ์ก่อนหน้านี้ ระยะเวลาตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมแสดงให้เห็นว่าดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดด ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่หายากมาก และก่อนหน้านี้เคยพบเห็นได้เฉพาะในดาวฤกษ์อายุน้อยเท่านั้น ซึ่งบ่งชี้ว่าดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้อาจมีกระบวนการกำเนิดคล้ายกับดาวฤกษ์ นอกจากนี้นักวิจัยยังพบว่าข้อมูลจากปี 2016 บ่งชี้ว่าดาวเคราะห์ Cha 1109-7626 ดูดกลืนพลังงานจากดวงอาทิตย์เป็นประจำอีกด้วย ศาสตราจารย์อันเมนรอส อาบัตวางแผนที่จะศึกษาดาวเคราะห์ดวงนี้อย่างละเอียดอีกครั้งในช่วงปลายปีนี้เพื่อตรวจสอบว่ามันยังคงดูดกลืนพลังงานอยู่หรือไม่ แต่การค้นพบเพียงครั้งเดียวไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับภาพรวมมากนัก เขากล่าวทีมวิจัยตั้งเป้าที่จะเก็บข้อมูลดาวเคราะห์นอกระบบให้ได้มากขึ้น ในช่วงเวลาที่ดาวดวงนี้ดูดกลืนพลังงานเพื่อประเมินว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยแค่ไหน และนานเพียงใด แล้วคุณล่ะคิดว่าการค้นพบนี้มีความสำคัญอย่างไร ดาวเคราะห์ดวงนี้ก่อตัวขึ้นได้อย่างไร และการที่มันกินสสารด้วยความเร็วขนาดนี้จะส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมรอบข้างอย่างไร มาร่วมแสดงความคิดเห็นและถกเถียงกันได้เลย คุณคิดว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ก่อตัวขึ้นมาได้อย่างไร มันเคยเป็นส่วนหนึ่งของระบบดาวฤกษ์หรือไม่ หรือมันก่อตัวขึ้นมาเองในอวกาศอันกว้างใหญ่ แชร์ความคิดของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง